อาจารย์ใหญ่เป็นสัตว์ครับเป็นทุกสปีชีส์เลยครับที่เราจะได้เรียน
ผ่าทุกสปีชีส์เลยโอ้โห
ใช่ครับผมตรวจเลือด ตรวจสิ่งปฏิกูลตรวจปัสสาวะอุจจาระแล้วก็ขันถ้าใครน้องๆคนไหนชอบวิชาชีวะเนี่ยแนะนำเลย
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Keep Learning Channel Channel ของผมมีฝันนะครับวันนี้อยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมวันนี้พี่ตูนพามารู้จักกับอาชีพเทคนิคอีกแล้วครับแต่ไม่บอกว่าเป็นเทคนิคอะไรเดี๋ยวเราพาไปรู้จักกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอาชีพอะไรและน้องๆจะสนใจแค่ไหน สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับอาชีพวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอาชีพที่หายากเหมือนกันเดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวกันก่อนว่าปัจจุบันชื่อเสียงเรียงนามอะไรแล้วก็ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายธนิศรบุญยคงนะครับชื่อเล่นชื่อจา ก็ปัจจุบันทำงานอยู่เป็นนักเทคนิคการสัตวแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับผม
นักเทคนิคการสัตวแพทย์
ครับ
นั้นวันนี้ขอแทนว่าพี่จาแล้วกันจะได้ดูแบบกันเองกันเอง
ได้ครับ
นักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยมันแตกต่างยังไงกับสัตวแพทย์ครับที่ดูแลสัตว์ครับผม
ก็แตกต่างกันที่หน้าที่การทำงานแล้วก็สายอาชีพของเราครับก็คือถ้าเป็นของนักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยจะเป็นดูในเรื่องของตรวจวิจัยห้องแลบ ตรวจเลือด ตรวจสิ่งปฏิกูลตรวจปัสสาวะอุจจาระแล้วก็ มีงานเอ็กซเรย์มาเกี่ยวข้องด้วยอ่า
ก็อาจจะคล้ายๆนักเทคนิคการแพทย์ที่เป็นส่วนของที่ดูแลเรื่องของการตรวจมนุษย์หรือคนนั่นเองใช่ไหมครับพี่จา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาชีพนี้มีคนทำเยอะไหมครับพี่จา
ในปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วในแต่ละโรงพยาบาลนะครับควรจะมีอย่างน้อย1-2คนที่ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยตรวจโรคพวกนี้ครับ
ผมก็ถือว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับของอาชีพนักเทคนิคการสัตวแพทย์กันเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่2ว่าพี่จาเรียนอะไรมาแล้วก็มาเป็นอาชีพนี้ได้ยังไง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับ part นี้นะครับจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับเส้นทางสู่การเป็นนักเทคนิคการสัตวแพทย์ของพี่จาว่าเรียนมัธยมอะไรเข้าคณะอะไรแล้วมาเป็นอาชีพนี้ได้ยังไงครับ
ครับก็เริ่มเรียนมัธยมสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับแล้วพอเข้าสู่ช่วงมหาวิทยาลัยก็เลือกเรียนในคณะที่มี ระบุว่าคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยตอนที่พี่จาเรียนเนี่ยนักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยมันมีแบ่งสายหรือแบ่งสาขาบ้างไหมครับ
ณตอนที่พี่เรียนนะครับไม่มีครับไม่มีการแบ่งสายแต่ว่าพอ มาณปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็น2สาขา
อืม
ก็คือสาขาเทคนิคการพยาบาลสัตว์กับสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์
อืม
ครับ
ก็คืออีกสาขาหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการดูแลสัตว์เลยโดยตรงเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ตั้งแต่พี่จามาทำอาชีพนี้เนี่ยคิดว่าอะไรที่คิดว่าเป็นข้อดีของอาชีพนักเทคนิคการสัตวแพทย์ที่พี่จารู้สึกว่าชอบมาก
ครับข้อดีก็คือเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวข้องกับสัตว์แล้วก็ มนุษย์
ๆอืม
ครับแล้วก็พฤติกรรมการเลี้ยงดูเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยคือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยคือบางทีผมรู้เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยเราเลี้ยงสัตว์ผิดมาตลอดก็มี
อืม
จากการที่ได้เรียนในเรื่องของคณะส่วนนี้ครับ
อืมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวต่างๆหรือเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆที่ก็ต้องมีการดูแลที่ถูกต้องใช่ไหมพี่จาแล้วอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่พี่จาจะพี่ตูนอาจจะไม่ได้พูดถึงไม่ได้มันอาจจะเป็นไม่ใช่ข้อเสียแหละแต่ว่าอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับอาชีพนี้ที่คิดว่าเด็กทุกคนต้องเจอครับพี่จา
ใช่ครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเจอแล้วก็ต้องยอมรับมันกับมันให้ได้นะครับก็คือ สัตว์เนี่ยมันจะมีช่วงอายุขัยที่น้อยกว่าเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการพบก็ต้องมีการจาก
อืม
ก็ต้องยอมรับในเรื่องของส่วนนี้ให้ได้แล้วก็สิ่งที่ต้องเจอตอนเรียนก็คืออาจารย์ใหญ่แน่นอน เราก็ต้องทำใจกับมันให้ได้แล้วก็ถือว่าเขาให้ความรู้เรานะครับข้อควรระวังอยู่บ้างก็คือเรื่องของสารเคมีที่เราต้องเจอในการใช้ห้องปฏิบัติการหรือไม่ก็กับ
อืม อ่า
ของอาจารย์ใหญ่เองก็ตามอย่างเช่นฟอร์มาลีนสารระเหยก่อมะเร็งต่างๆต้องระมัดระวังนะครับเรื่องพวกนี้ประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้เรื่องเมื่อกี้ถามอย่างเรื่องของอาจารย์ใหญ่ครับพี่จา
ครับ
เหมือนกับเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เป็นมนุษย์หรือว่าอาจารย์ใหญ่ที่เป็นสัตว์ครับผม
อาจารย์ใหญ่ที่เป็นสัตว์ครับผมเป็นทุกสปีชีส์เลยครับที่เราจะได้เรียน
อ๋อก็คือพี่จาเรียนแบบไหนก็ต้องผ่าทุกสปีชีส์เลย
จะเป็น ร่างจริงหรือจะเป็นโมเดลทดลองก็ได้ในปัจจุบันนี้จะมีการทดแทนมาเยอะขึ้นก็จะเป็นของโมเดลยางพาราประมาณนั้น
อืมก็จะแตกต่างกับที่เป็นสายของเทคนิคการแพทย์ที่เป็นในเรื่องของอาจารย์ใหญ่ที่เป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพิ่งรู้นะว่าสายนี้มีผ่าอาจารย์ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าณวันนี้น้องๆอยากดูคลิปวิดีโอเนี่ยอยากจะมาเป็นอาชีพเดียวกับพี่จาเนี่ยอยากจะให้พี่จาฝากทริคเล็กๆหน่อยว่าการเตรียมตัวจะเรียนคณะสาขานี้เนี่ยน้องต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อาจารย์ใหญ่ การเตรียมตัวเรียนคณะสาขานี้นะครับก็จะต้องเตรียมในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ เราต้องศึกษา ในเรื่องของชีวะเนี่ยให้ได้ชัวร์ๆเลยแน่นอนในการเรียนต่อเนี่ยชีวะสำคัญถ้าใครน้องๆคนไหนชอบวิชาชีวะเนี่ยแนะนำเลยครับ
อืม
คณิตศาสตร์มีนิดหน่อยมีบ้างในเรื่องของการคำนวณพวกยาพวกอะไรพวกนี้ครับ
อืม
มันต้องใช้บ้างแล้วก็ภาษานี่จะไม่ใช้ในเชิงของการสื่อสารแต่ว่าเป็นการแบบ จำในเรื่องของคำศัพท์ต่างๆทางการแพทย์ที่ต้องเรียนรู้
อ่า อืมก็ถือว่าสำหรับเด็กสายนี้เหมือนเทคนิคการแพทย์เลยต้องชอบวิชาชีวะเป็นพิเศษนะครับชอบเรื่องของการทดลองดูเข้าแลบปฏิบัติการ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เราได้ เขาเรียกว่าเป็นแนะนำดีกว่าจากพี่จาว่าสำหรับเด็กที่อยากจะมาเรียนในสายวิชาชีพนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดู part หน้ากันครับพี่จาว่ารายได้ของพี่จาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าครับ แล้วก็มาถึง part สุดท้ายของรายการนะครับรายได้ของนักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยอยากจะให้พี่ตามาบอกเป็นภาพตัวเลขกลมๆคร่าวๆว่ารายได้ของอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างและโอกาสในการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ถ้าเป็นเด็กจบใหม่นะครับก็ได้รับ standard ของปริญญาตรีเนาะ
อืม
ส่วนถ้าเผื่อ ไปในส่วนของเอกชนอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นอีกเงินเดือนหนึ่ง
อืม
ของรัฐบาลก็อีกเงินเดือนหนึ่ง
อืม
ครับผมโดยประมาณ
ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับตัวเด็กมากกว่าขึ้นอยู่กับตัวเด็กแล้วก็ตำแหน่งที่ว่างแล้วก็ความสามารถของเราด้วยนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ย
ขึ้นอยู่กับตัวเด็ก ใช่ครับ
part ที่แล้วพี่จาบอกว่าเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยในคณะหรือสาขาหรืออาชีพนี้จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษไหมครับพี่จา
ในมุมมองของพี่นะครับคือมัน มีความจำเป็นพอสมควรเลยนะครับถ้าเราสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ บางที customer หรือลูกค้าเราเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบแค่คนไทยอย่างเดียว
อืม
เขาเป็นฝรั่งอาจจะรับเลี้ยงสุนัขมาหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ถ้าสื่อสารได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบงานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม
ก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งทริคที่แบบว่าใครได้ภาษาก็อาจจะมีเรื่องของเงินเดือนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคก็ถือว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะพี่จาครับและแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับพี่ตูนมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามพี่จา
ใช่ครับ
พี่จาคิดว่าอาชีพของพี่จาเนี่ยนักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยณปัจจุบันเด็กที่คิดที่จะเรียนแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันยังน่าทำงานอยู่หรือเปล่าครับ
ในความมุมมองของพี่นะครับก็คือ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคิดว่าสายอาชีพเนี้ยมันกำลังจะเติบโตไปเรื่อยๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กที่จบใหม่เนี่ยที่สิ่งที่ต้องมาเจออันดับแรกนะครับก็คือ
อืม
อาจจะมีในเรื่องของกฎหมายที่อาจจะเข้ามาครอบคลุมในเรื่องของการทำงานเรามากขึ้น
อืม อืมอืม
หรือจะเป็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพรบคุ้มครองสัตว์
อืม
ที่มีตั้งแต่ปี2557แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของ ความต้องการต่างๆเนี่ย ผมพี่คิดว่ามันน่าจะแบบ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
น่าสนใจครับ
ก็ถือว่าทุกวันนี้ หลายๆคนก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านเนาะยังก็ต้องจำเป็นอยู่เหมือนกันก็ถือว่าวันนี้เราได้ความรู้ดีๆจากพี่จาทั้งเรื่องของอาชีพนี้ทำอะไรซึ่งสำหรับพี่ตูนเนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่แปลกรู้จักแต่สัตวแพทย์อย่างเดียวไม่รู้ว่าเฮ้ยณวันนี้เนี่ย สัตว์จะต้องมีเทคนิคเหมือนกันเหมือนเทคนิคการแพทย์ที่พี่ตูนเคยไปสัมภาษณ์มาเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนพี่จาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับอาชีพนักเทคนิคการสัตวแพทย์นะครับ วันนี้เราได้ความรู้ดีจากพี่จาไม่มากก็น้อย หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยนะเพื่อรับชมอาชีพใหม่ๆทุกสัปดาห์ หากน้องคนไหนสนใจอาชีพไหนสามารถคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลย เรียนในสิ่งที่ใช่ทำในสิ่งที่ชอบ เปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพในอนาคต แล้วเจอกัน EP หน้ากับ Keep Learning Channel Channel ทำคนมีฝัน สวัสดีครับ